ทุกท่านสวัสดีครับ Good Morning จากโรงแรมปางวิมานเพลสฝั่งอาคารนี้จริงๆเนี่ยเราสามารถเห็นดอยสุเทพด้านหลังตรงนู้นนะฮะด้านหลังๆข้างๆตึกเนี่ยฮะ แต่เราอยู่มุมที่ดูข้างล่างสิทุกคนเดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันนะครับ นอนสบายมากเมื่อคืน นะครับนี่ฮะ ห้องนอนสบายนะฮะเห็นไหม ไปไปทานอาหารเช้ากันทุกคน นี่ระบบคีย์การ์ดทุกคนอย่าตกใจนะเดี๋ยวไฟจะติดเองฮะบางคนบอกว่าทำไมทางเดินมืดเดี๋ยวเราจะเดินเดี๋ยวไฟจะติดทันทีเห็นไหมฮะยังไม่ทันขาดคำเลย ทันสมัยมากเห็นไหมทุกคน ยังไม่ทันพูดจบไฟติดทันทีเลยทุกคนไฮโซมากนะครับเราเดินไปทานอาหารเช้ากันหกโมงครึ่งถึงเก้าโมงครึ่งทุกคน นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเห็นไหมฮะเห็นเห็นไหมมันจะติดให้เราไฟเดินจะเป็นไฟทางเดินอัตโนมัติฮะทุกคน เลิศมากไฮโซที่สุดเป็นโรงแรมแรกนะฮะที่ทั่วโลกนะฮะที่เราเจอแบบนี้ไปมาทั่วโลกแล้วยังไม่เคยเห็นแบบนี้ฮะนี่ทันสมัยมากๆเลยนะฮะ อ่ามาทุกคน อ่าไป นี่ฮะทุกคน บรรยากาศชั้นล่างอากาศดีมากวันนี้นะฮะ อืมเห็นไหม ชาวโลกมาพักกันตึมๆเลยทุกคนจ๋า เนี่ยฮะโรงแรมดีๆอยู่ตรงไหนคนก็จะมานะฮะโอ้โหดูสิครับ ทุกคน นี่ฮะ นะฮะโรงแรมเลิศมากนะฮะทุกคน นี่ฮะบรรยากาศด้านล่างในห้องอาหารเช้าทุกคนเป็นบุฟเฟ่ต์ครบคุณภาพเลยทุกคนจ๋า ปางวิมานเพลสจ้ะ เรานั่งมุมไหนดีจ๊ะนี่ด้านนอกนี่ฮะ จะเห็นเดี๋ยวเราพาไปดูวิวมุมที่เป็นวิวดอยสุเทพไหมรู้สึกจะเห็นดอยสุเทพนะ นี่ด้านนอกต้นยางยักษ์ค่ะทุกคนที่ปลูกในรัชกาลที่ห้า น่ารักมากคนเยอะนะทุกคน อืม ทุกคน ออกไปแล้วโต๊ะใหญ่ๆเลยนะฮะทุกคนจ๋านี่เรากินสลัดฮะสุขภาพเช้าแล้วก็มะเขือแกงเขียวหวานน้ำส้มนะฮะ นะครับทุกคน นี่ฮะ ข้าวต้มจริงๆอาหารเยอะมากเลยทุกคนจ๋า นี่ฮะด้านนอกอากาศสบายๆนะฮะ บรรยากาศดีมาก นะฮะทุกคนกาแฟกาแฟครบฮะสลงสลัด ไส้กรอกแกงเกิงผัดพริกขิงก็มีนะรู้สึกนะฮะ ข้าวสวยข้าวผัดมาม่าผัดแล้วก็ น้ำพริกนะฮะน้ำพริกหนุ่มก็มีนะเราไม่ได้ลุกขึ้นไปถ่ายทุกคนไม่อยากให้พนักงานเขาแปลกตา ว่าทำไมต้องถ่ายเพราะมีอยู่เราอยู่คนเดียวที่ถ่ายให้ชาวโลกรู้ว่าโรงแรมนี้เลิศฮะ โรงแรมเลิศมากนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศด้านนอกทุกคนอากาศดีมากเลย นะฮะ พาไปดูอาหารไหมจะน่าเกลียดไหมถ้าเกิดเราจะโชว์อาหารนะฮะนี่อาหารรอบเลยทุกคนเห็นไหม มีข้าวต้มข้าวต้มข้าวสวยกาแฟกาแฟนี่ฮะ ขนมปังปิ้งมีหมดเลยนะฮะทุกคน นี่ฮะ นะมีทั้งชาวไทยส่วนใหญ่เป็นต่างชาติด้วยนะทุกคนมาลุงมาเล นี่ฮะ บรรยากาศเลิศมากคุณภาพมากครับทุกคน นี่มีน้ำพริกหนุ่มด้วยนะครับ นะฮะเลิศมากเลย ทุกคนเรานึกออกแล้วเวียงกุมกามเมืองหลวงเก่าของเชียงใหม่ที่ก่อนจะย้ายไปแถวท่าแพฮะตรงแถวนี้บริเวณสองกิโลไปจะเป็นวัดแปดเหลี่ยมสวยมากจากปางวิมานเพลสรีโซเทลดูบรรยากาศทุกคน คนมาตลอดเพิ่งตื่นนอนจะมาทานอร่อยแซ่บอาหารเช้า